สวัสดีครับ ผมช่างโบรางน้ำฝนนะครับ รางน้ำฝนอุบล ร้านช่างโบรางน้ำฝนอุบลนะครับ วันนี้มาติดงานรางหกนิ้วสังกะสีเบอร์ยี่สิบหกนะครับ เนี่ยครับ ดูความถี่ของห่างความห่างของตัวขาของตัวรับรางตัวตะขอนะครับ เนี่ยครับ ความห่างอยู่ประมาณสักสามสิบเซนนะครับ ร้านช่างโบเราทำตัวขายึดรางน้ำเนี่ยความห่างสามสิบเซนนะครับ เนี่ยครับ มาตรฐานครับ ตัวนี้เป็นสังกะสีสิงห์นะครับ เบอร์ยี่สิบหกครับผม ตัวนี้เป็นงานบ้านนะครับ ดูความถี่ความห่างของขาได้เลยครับ ร้านเราทำมาตรฐานครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ รางน้ำฝนอุบลช่างโบ นี่ครับ ตัวนี้น้ำเยอะนะครับ มีน้ำหลังคาตัวเก่า แล้วก็ตัวที่เราติดรางน้ำแล้วก็เป็นตัวบ้านหลังใหม่นะครับ ลงลงมาซ้อนกัน เป็นสามพัก แต่เราติดเป็นรางหกนิ้วสังกะสีเบอร์ยี่สิบหกนะครับ ลูกค้าเลือกเบอร์ยี่สิบหกตัวหนาครับ ถ้าไม่สั่งไม่ได้นะครับ ตัวเบอร์เบอร์ยี่สิบหกเนี่ยครับ ต้องสั่งอย่างเดียวครับ ทางร้านเราจะพับขึ้นรูปใหม่ ครับเป็นของสิงห์ครับ คือตัวขาเรามันถี่ยังไม่พอยังไม่พอนะครับ ตัวนี้เราจะดึงลวดเสริมอีกรอบนึงนะครับ ดึงลังเพื่อไม่ให้ตัวรางมันเสียระดับนะครับ รางเราจะใช้ได้ทนนานนะครับ ถ้าเราไม่ดึงมันมีโอกาสที่ตัวรางมันจะแบะหรือว่าจะน้ำมันเยอะครับ มันจะมีโอกาสแบะลง มันจะมีโอกาสพังได้ครับ ขนาดว่าตัวขาเราใส่ทีนะครับนี่สามสิบเซนนะครับ ตัวรางก็หนาเบอร์ยี่สิบหกครับ ครับผม